สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยยังได้รับความนิยมดีนะครับการทำอะไรเนี่ยก็จะมีโอกาสกับการได้รับการตอบรับได้รับความร่วมมือได้ดีนะครับแค่จะมีช่วงปลายเดือนไปแล้วนี่แหละที่คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของความวู่วามที่เกิดกับตัวคุณด้วยนะครับแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของคนที่จะต้องมาร่วมในเรื่องของการงานกับคุณเนี่ยอาจจะมีผลทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างนะครับซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันว่าในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยชาวลัคนาพิจิกจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเกือบทั้งเดือนเลยนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตอนเที่ยงเนี่ยดาวตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองจริงๆดาวได้ตำแหน่งประนะครับมันก็อาจจะส่งผลให้คุณเองเนี่ยค่อนข้างเวลาทำอะไรค่อนข้างใส่ใจให้ความสำคัญกับคนอื่นมากหน่อยแต่ถือว่าดาวเนี่ยเวลาดาวอังคารอยู่ในจุดนี้สำหรับชาวลัคนาพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าได้กีตะองค์เกณฑ์ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นจุดที่มันมีความแข็งในดวงนะครับแถมดาวอังคารตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยมันก็ยังส่งผลให้คุณเองเนี่ยยังมีคุณสมบัติดีนะเวลาทำอะไรคุณยังมีได้รับความชื่นชมเป็นที่นิยมได้ดีและถ้าเกิดคุณอยากไปทำอะไรร่วมกับใครอยากไปร่วมในเรื่องอะไรนะครับก็มักจะได้รับการตอบรับมีคนให้การตอบรับให้คุณได้ไปร่วมมีส่วนร่วมได้ดีเป็นที่นิยมชมชอบได้ดีนะครับการที่ดาวอังคารตัวคุณอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่สมพลกันและดาวพฤหัสเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแสดงว่าคุณก็ยังมีแนวทางกับเรื่องของการหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะครับดาวพฤหัสอีกหน้าที่หนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะก็ยังส่งผลกระตุ้นเรื่องของไอเดียเรื่องของความคิดสร้างสรรค์กับคุณได้ดีนะครับการมีดาวเกตอยู่ในภพเรือนสหัชชะที่แปลว่าการสื่อสารการเดินทางก็อาจจะกระตุ้นเรื่องของการเดินทางถึงแม้จะมีเกณฑ์กับการไม่ได้อยากเดินทางอยู่บ้างเพราะดาวเสาร์ดาวการเดินทางยังเดินถอยหลังนะครับแต่เวลามีดาวเกตกระตุ้นอยู่ในภพสหัชชะและดาวตัวคุณเองก็ไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูที่มักจะเกี่ยวอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแปลกๆสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสกับการที่แบบเวลาไปที่ไหนและคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยสถานที่นี้มันเคยมาเคยเห็นอะไรแบบนี้อ่ะอาจจะมีปรากฏการณ์แปลกๆแบบนี้ที่เกิดกับคุณได้นะครับในช่วงที่ดาวเกตอยู่ตรงนี้ด้วยในก่อนวันที่สิบสามเนี่ยนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับก็เริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์ย้ายในวันที่สองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวศุกร์เวลาอยู่ในตำแหน่งนี้หนึ่งถึงสองกลางคืนเนี่ยนะครับ ดาวเนี่ยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นมันส่งผลดีกับคนที่มาร่วมอะไรต่างๆส่งเสริมกับคุณได้ดีนะครับดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้มาอยู่ในเรื่องของการงานดาวศุกร์มาจากคำว่าปัตตนิมันก็ทำให้มันก็ยังมีคนที่จะต้องมาร่วมอะไรกับเรื่องของการงานของคุณอาจจะส่งผลให้เจอเรื่องของความเร่งด่วนกับเรื่องของการงานขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้เนี่ยมันก็จะเล็งกับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นคู่ศัตรูกันก็จะส่งผลให้คุณอาจจะดูมีความเครียดหน่อยนะครับด้วยการที่คุณเองค่อนข้างให้ความสำคัญใส่ใจกับคนอื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นบางทีเวลาที่มีคนมาร่วมอะไรกับคุณเนี่ยก็อาจจะให้คุณเนี่ยแบบไปช่วยเจรจาช่วยติดต่ออะไรนะครับซึ่งคุณก็อาจจะมีความรู้สึกกับการไม่ค่อยได้อยากจะไปติดต่อหรือเจรจาแต่ด้วยความที่คุณให้ความสำคัญคนอื่นใส่ใจคนอื่นนะครับคุณก็อาจจะมีส่วนกับการไปช่วยอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ามันก็อาจจะมีความอึดอัดที่เกิดกับตัวคุณด้วยเช่นกันหรือดูมีความเครียดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าคุณยังทำอะไรต่างๆได้ดีแหละเพราะดาวตัวคุณเนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นก็เลยส่งผลให้ทำอะไรก็ยังได้รับความนิยมดีนะครับคราวนี้พอวันที่ สิบสาม ดาวเกตย้ายก็ไปกระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพิ่มความหลากหลายกับเรื่องของการเงินในขณะที่ดาวการเงินก็ยังสัมพันธ์ตัวกับคุณได้ดีอยู่แล้วนะครับส่วนพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาดาวอาทิตย์ทำหน้าที่เป็นเรื่องการงานของคุณนะครับมาอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงก็ส่งผลดีกับดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องของการร่วมให้ยังสามารถวางแผนกับการร่วมกับคนอื่นในเรื่องการงานได้ดีและก็จะเป็นตัวกลางทำให้มันไม่ต้องมีแต่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งกันแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเครียดกับคนที่มาร่วมในงานมันก็อาจจะดูลดลงไปก็อาจจะดูเริ่มปรับเข้ากันอะไรต่างๆได้ดีขึ้นเครียดอึดอัดกันน้อยลงกับการต้องเจรจาต้องติดต่ออะไรต่างๆและพอ ยี่สิบหก ดาวอังคารย้ายนะครับและ ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ก็ย้ายดาวอังคารย้ายเนี่ยดาวตัวคุณย้ายออกจากภพเรือนปัตตนิไม่ได้ได้องค์เกณฑ์ไม่ได้ได้ราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เอ่อเป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าเดิมแล้วนะครับและดาวอังคารไปอยู่จุดนี้เนี่ยดาวมันไปอยู่ในภพมรณะเวลาดาวอังคารตกมรณะมันเป็นพินทุบาทมันต้องระวังแล้วนะครับในช่วงนี้คุณอาจจะเผลอทำอะไรที่มันดูแบบเอ่อวู่วามนะครับตัดสินใจอะไรแบบเอ่อเร็วแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายได้เพราะดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะมันก็อาจจะเป็นที่ความวู่วามของเราเนี่ยแหละที่ก่อให้เกิดเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะตอนนี้ไม่ได้รับความนิยมเท่าเดิมแล้วนะครับอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังก็คือเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะมันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีเรื่องของการป่วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้และในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ดาวศุกร์เขาย้ายไปเนี่ยในมุมที่ดีก็คือดาวศุกร์ไม่ได้เล็งกับดาวเสาร์มันก็ลดสภาวะเรื่องของความเครียดกับการที่จะต้องไปเจรจาไปติดต่ออะไรกับคุณนะครับหรือบางทีเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือคนที่มาร่วมในงานของคุณเนี่ยมันก็ลดเรื่องของความเครียดในการทำงานของคุณลงไปได้ด้วย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งทั้งเดือนนะครับจริงๆอยู่ไปยาวๆเลยดาวการเงินยังไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งตัวคุณอยู่นะครับและยิ่งในเดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบหกเที่ยงเนี่ยนะครับก็มีดาวตัวคุณสัมพันธ์อยู่ด้วยซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกันเพราะฉะนั้นในมุมที่ดีเลยมันยังมีโอกาสกับเรื่องของการเงินหรือก็เป็นจังหวะเดือนที่คุณมีช่องทางกับเรื่องของการหาเงินหาทองได้ดีนะครับการที่จะไปร่วมอะไรกับใครที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอ่ะคุณก็จะได้รับการตอบรับได้รับความร่วมมือกับเรื่องของการเงินการทองต่างๆได้ดีขึ้นด้วยและเดี๋ยวพอดาวต่างๆโคจรนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สองดาวศุกร์ย้ายมาดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้นะครับเล็งกับดาวเสาร์มันก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดกับเรื่องของการเจรจาการขายการติดต่ออะไรที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับซึ่งปกติเนี่ยดาวเสาร์ในช่วงเดือนนี้เขาก็เดินถอยหลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีเวลาเจรจาอะไรมันก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้ามีความอืดกับเรื่องของการเจรจาอยู่บ้างและพอโดนดาวศุกร์มาเล็งในช่วงสองถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูมีความเครียดเวลาเจรจาอะไรด้วยกันนะครับหรือบางทีเนี่ยเรื่องของการขายการติดต่ออะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูมีเรื่องของความ ผันผวนหรือความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะดาวศุกร์เนี่ยความหมายหนึ่งเข้ามาจากคำว่าวินาศซึ่งหมายถึงความผันผวนความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันมันก็จะดูมีความล่าช้ากับเรื่องของการขายการเจรจาอยู่บ้างนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเหตุให้เครียดด้วยเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่สิบสามดาวเกตย้ายอ่ะดาวเกตย้ายมาอยู่ในช่องการเงินก็มากระตุ้นเรื่องของความหลากหลายกับเรื่องของการเงินที่อาจจะเพิ่มความหลากหลายกับเรื่องของการเงินหรือช่องทางธุรกิจที่มันเพิ่มมากขึ้นในช่วงตั้งแต่ดาวเกตย้ายเข้ามานะครับพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมด้วยซึ่งดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมีความต่อเนื่องกับเรื่องของการงานซึ่งก็อาจจะลดผลกระทบกับเรื่องของความเครียดที่เจอในเรื่องของงานที่มันมีคนมาร่วมนะครับซึ่งอาจจะไปส่งผลกระทบต่อเรื่องของความล่าช้ากับการขายการเจรจาอะไรต่างๆพอดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องการขายการเจรจาก็อาจจะกระตุ้นเรื่องของความมุ่งมั่นความชัดเจนกับเรื่องของการเจรจาได้ดีขึ้นถึงแม้มันจะยังช้าๆอยู่แต่อย่างน้อยมันก็ยังเพิ่มโอกาสหรือกระตุ้นความชัดเจนที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบหก ดาวอังคารย้าย ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ย้ายดาวอังคารย้ายมาอยู่จุดนี้มาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นพินทุบาทนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็อาจจะต้องระมัดระวังกับเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเงินแหละนะครับมันเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะครับและในจังหวะนี้ตัวเองก็ไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องการเงินแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรและก็ต้องระมัดระวังการทำอะไรที่มันวู่วามนะครับมันอาจจะเป็นเหตุให้เรื่องของเกิดความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ดาวศุกร์ที่ย้ายออกมาเนี่ยมันทำให้ เรื่องของการขายการเจรจาอะไรต่างๆมันก็ลดเรื่องของความผันผวนลงไปถึงแม้ดาวจะยังเดินถอยหลังยังดูมีความช้าๆอยู่แต่ก็ยังทำให้มันมีโอกาสกับการขายอะไรที่มันดูแน่นอนได้มากขึ้นกว่าเดิม มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาเลยจนถึงวันที่สิบเจ็ดตอนสายๆเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับก็มาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งแปลว่าความเจริญนะครับการได้รับการ สนับสนุนอะไรต่างๆได้ดีแถมดาวเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสกับเรื่องของความก้าวหน้าหรือการได้รับโอกาสอะไรใหญ่ๆกับเรื่องของการงานได้ดีหรือมีโอกาสกับเรื่องของการงานที่คุณจะต้องไปทำอะไรร่วมกับคนมีชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงต้นเดือนเนี่ย หนึ่งถึงสอง ที่ดาวศุกร์นะครับมาได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับซึ่งดาวศุกร์มาจากคำว่าปัตตนิที่หมายถึงการร่วมมันก็เลยเพิ่มโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานอะไรที่มันมีชื่อเสียงกับคนมีชื่อเสียงหรือได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุนได้ค่อนข้างเด่นเลยนะครับส่วนเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายอ่ะตั้งแต่วันที่สองดาวศุกร์ย้ายมาดาวศุกร์ก็ย้ายมาอยู่ในช่องการงานของคุณเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่มาจากคำว่าปัตตนิมันก็ยังมี จังหวะที่มันจะต้องมีใครมาร่วมในการทำงานของคุณเนี่ยนะครับซึ่งในมุมที่ดีมันก็ยังอาจได้รับความร่วมมือได้ดีเพราะตัวคุณเนี่ยได้รับความนิยมได้ตำแหน่งราชาโชคแต่อีกมุมหนึ่งก็คือดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวมันเล็งกับดาวเสาร์มันเป็นคู่ที่รู้สึกว่าเวลามาร่วมในงานของคุณเนี่ยมันอาจจะมีสภาวะเรื่องของความเครียดที่มันเกิดขึ้นบ้างนะครับโดยเฉพาะถ้ายิ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับเพราะดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าสหัชชะถ้ามองเป็นเรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานมันก็อาจจะมีเรื่องของเวลาที่มาร่วมกันในงานก็อาจดูมีความตึงเครียดกันหน่อยนะครับหรือบางทีเนี่ยเวลาจะต้องเจรจาอะไรนะครับคุณก็อาจจะต้องถูกให้แบบเป็นคนออกหน้ากับการต้องไปเจรจาไปติดต่ออะไรนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลให้คุณดูมีความเครียดในการทำงานขึ้นหน่อยแต่คุณก็จะมีศักยภาพทำได้ดีเพราะตัวคุณเองเนี่ยยังได้รับความนิยมได้ตำแหน่งราชาโชคได้องค์เกณฑ์อยู่นะครับถือว่าเป็นจุดที่ทำได้ดีแหละนะครับคราวนี้พอวันที่สิบสามดาวเกตย้ายวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ดาวการงานก็ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับดาวเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงเพราะฉะนั้นยังส่งผลดีกับเรื่องของการงานที่มันมีความต่อเนื่องกับเรื่องของการงานมีความเสถียรกับเรื่องการงานได้ดีในมุมที่ดีอีกมุมหนึ่งดาวการงานดาวอาทิตย์มาเล็งกับดาวเสาร์มันก็จะกระตุ้นเรื่องของเอ่อเพื่อนร่วมงานกระตุ้นเรื่องของการจะต้องเจรจาติดต่ออะไรนะครับจากที่ ดาวเนี่ยมันเดินถอยหลังและเล็งอยู่กับดาวคู่ศัตรูมันดูเครียดเพราะฉะนั้นก็อาจจะกระตุ้นความตื่นตัวของเพื่อนร่วมงานของคุณได้ด้วยนะครับก็ส่งผลให้บางทีการร่วมงานกันมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะวางแผนอะไรได้ดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์เจอดาวศุกร์มันเป็นคู่สมพลคู่ของการบริหารจัดการวางแผนนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุไฟมันก็ทำให้ดูมีความเข้ากันในการทำงานได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับถือว่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่มันอาจจะต้องระวังก็คือเดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ยดาวอังคารย้ายวันที่ ยี่สิบหก นะครับซึ่งดาวอังคารไปอยู่ในภพมรณะมันเป็นพินทุบาทตัวคุณต้องระวังการทำอะไรที่มันดูมุทะลุวู่วามใจเร็วนะครับอันนี้บางทีมันอาจจะมีเหตุของการเกิดความเสียหายนะครับซึ่งอาจจะไปกระทบกับเรื่องของการงานได้เช่นกันนะครับส่วนพอ ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ที่ย้ายออกไปดาวศุกร์ไม่ได้เล็งกับดาวเสาร์ไอ้เรื่องของความเครียดกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานเวลาร่วมกันมันก็ลดลงนะครับแถมดาวศุกร์เนี่ยเวลาไปอยู่ตำแหน่งนี้ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะนะครับดาวศุกร์มาจากเรื่องของคำว่าปัตตนิที่แปลว่าการร่วมกันเวลาดาวเป็นนิดเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการไปร่วมอะไรกับกลุ่มใหญ่ๆทีมใหญ่ๆนะครับซึ่งก็ยังมีส่วนกับการช่วยนะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับยังตัวคุณเองเนี่ยดาวตัวคุณดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของความรักซึ่งเกือบทั้งเดือนเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เที่ยงเที่ยงเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นตัวคุณค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักกับคนที่ร่วมอะไรกับคุณคนใกล้ชิดนะครับหรือมันก็จะเป็นช่วงที่คุณใส่ใจกับคู่ของคุณมากหน่อยค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามคู่ได้ง่ายหน่อยนะครับในมุมที่ดีเลยก็คือคุณเป็นที่นิยมชมชอบนะครับเวลาไปทำอะไรเนี่ยคนให้ความร่วมมือให้การตอบรับได้ดีคู่ของคุณก็เช่นกันค่อนข้างรู้สึกชื่นชมนะครับเรื่องของความรักก็อยู่ในมุมที่ดีแหละนะครับแค่คุณก็จะค่อนข้างตามใจคู่มากหน่อยยอมคู่ได้มากหน่อยนะครับ ซึ่งในช่วงต้นเดือนก่อนวันที่สองกลางคืนเนี่ยดาวความรักของคุณดาวศุกร์เนี่ยเขาก็มาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภาและได้ตำแหน่งราชาโชคนะและอยู่ร่วมกับดาวที่ดีเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันดูดีมากเลยนะครับเหมือนกับค่อนข้างมีการส่งเสริมสนับสนุนและก็ดูมีความชื่นชมมีเสน่ห์ต่อกันได้ดีเพราะทั้งตัวคุณก็ได้ราชาโชคดาวความรักก็ได้ราชาโชคนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่สองเนี่ยดาวศุกร์ก็จะย้าย นะครับดาวศุกร์ดาวความรักของคุณก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจังหวะมีกิจกรรมที่คู่จะต้องมาร่วมในเรื่องการงานของคุณมามีส่วนร่วมกับเรื่องการงานของคุณซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะแต่มันก็อาจจะมีเรื่องนึงที่อาจจะดูทำให้บางทีคุณก็อาจจะเครียดในการทำงานได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีคู่ที่มาร่วมเนี่ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่บางทีคุณรู้สึกว่า ถ้าคู่คุณต้องมาช่วยมาร่วมในงานเนี่ยมันก็อาจจะดูอึดอัดกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือบางทีเนี่ยดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่มันเล็งกันมันเป็นคู่เครียดใช่ไหมในจังหวะนั้นเนี่ยบางทีคู่ของคุณกับเพื่อนเนี่ยนะครับอันอาจจะดูมีความไม่ค่อยลงตัวกันคู่อยากให้คุณยังใส่ใจมากหน่อยแต่บางทีอ่ะไม่ได้อยากให้ไปอะไรกับเรื่องของเพื่อนฝูงหรือไม่ได้อยากให้คุณต้องไปเข้าสังคมอะไรซึ่งจังหวะนี้มันก็อาจจะดูมีความไม่ลงตัวกับเรื่องความรักกับเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องสังคมของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุให้คุณดูเครียดๆอยู่บ้างนะครับส่วนพอวันที่สิบสามดาวเกตย้ายและพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยนะครับการย้ายมาของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยแหละที่มาสัมพันธ์กับคู่นะครับ แต่มันกลับกลายเป็นส่งผลดีกับเรื่องของความรักของคุณมากขึ้นนะครับเพราะว่าจากเดิมที่มันทำให้เรื่องความรักของคุณกับเรื่องของเพื่อนนะครับสังคมเนี่ยมันดูมีความเครียดกันพอดาวอาทิตย์ย้ายมามันมีดาวที่มันเป็นตัวกลางนะครับมันเป็นคู่ธาตุมันทำให้ปรับกับเพื่อนได้ดีมันทำให้เป็นคู่สมพลทำอะไรร่วมกับคู่ได้ดีเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะลดสภาวะตึงเครียดที่เกิดจะระหว่างกับเรื่องของคู่คุณกับเรื่องของเพื่อนคุณลงไปได้นะครับส่วนพอยี่สิบหกนะครับดาวอังคารดาวตัวคุณย้ายไปอยู่ในภพมรณะอันนี้ก็อาจจะมีจุดที่ต้องระวังบ้างเพราะว่าดาวตัวคุณไม่ได้อยู่ในช่องคู่และไม่ได้เป็นประแล้วเพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยถ้ามีอะไรในช่วงนี้คุณก็จะไม่ค่อยยอมคู่แล้วเหมือนกันนะครับและเวลาดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะมันจะเป็นช่วงที่เวลาทำอะไรดูมีความวู่วามดูมีความใจเร็วได้ง่ายซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่บ้างนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพอยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็มีมุมที่ดีตรงที่ดาวความรักของคุณก็ย้ายออกไปไม่ได้เล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นโอกาสกับเรื่องของความรักที่มันดูมีความเครียดกับสังคมของคุณกับเพื่อนของคุณมันก็ลดลงไปนะครับแต่ดาวศุกร์ไปอยู่จุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ดาวเนี่ยอ่อนกำลังที่สุดเขาเรียกว่าดาวได้ตำแหน่งนิดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็อาจจะยังรู้สึกว่าคู่อาจจะไม่ได้ได้ดังใจคุณแหละแต่อย่างน้อยเนี่ยดาวไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าราภะมันก็ยังมีส่วนที่คู่เองอาจจะไม่ได้ได้ดังใจมากนักแต่เขาก็ยังมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จหรือนำพาโชคลาภอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับซึ่งถ้าเป็นสำหรับคนโสดเนี่ยนะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนนะก่อนโดยเฉพาะก่อนวันที่สองกลางคืนเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าตัวคุณก็ได้รับความนิยมและก็ดาวเรื่องของความรักก็ได้รับความนิยมนะครับแถมไปอยู่ในภพสุภะคนที่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับมีส่วนกับการช่วยสนับสนุนส่งเสริมกับคุณได้ดีเลยแถมดูแบบมีเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวพอช่วงตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับในมุมหนึ่งก็คือไม่ได้เสียกับเรื่องของความรักนะนะครับเพราะดาวก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์บางทีการพบเจออาจจะพบเจอจากเรื่องของการทำงานนะครับแต่มันก็อาจจะมีผลทำให้เหมือนกับมีความเครียดกับสังคมของคุณเช่นเพื่อนของคุณอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับหรือบางทีคู่ของคุณอาจจะดูเข้ากับเพื่อนของคุณไม่ค่อยได้ไม่ค่อยถูกชะตากันอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องจัดการระหว่างเรื่องของเพื่อนกับคนที่คุณชอบนะครับ แต่เดี๋ยวพอ ยี่สิบเจ็ด ไปแล้ว ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในภพลาภะอันนี้ก็จะมีโอกาสกับการที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณแหละนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนั้นตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้ popular มากเท่าไหร่นะครับและดาวความรักที่เป็นนิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูมีความเสถียรมากนักหรือมันอาจจะไม่ได้ได้ตรงกับตามสเปคที่คุณอยากได้นะครับแต่มันก็จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์แค่มันไม่ได้ดูมีความชัดเจนหรือไม่ได้ดูมีความมั่นคงกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวโชคลาภของคุณจะโคจรอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะทั้งเดือนนะครับสุภะแปลว่าความเจริญแปลว่าการได้รับความรู้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมความสุขบุญกุศลอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคุณก็จะมีโชคลาภนะครับคุณจะได้รับคำแนะนำได้รับการสนับสนุนนะครับมีโอกาสกับเรื่องของการได้รับการส่งเสริมได้รับความไว้วางใจได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเขาเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการได้รับอะไรมันก็อาจจะมีความช้าๆหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวพอตั้งแต่สิบเอ็ดไปเนี่ยดาวกลับมาเดินปกติก็มีโอกาสกับการจะได้รับอะไรตามที่มันควรจะเป็นไม่ได้มีความล่าช้าแหละนะครับในช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงสอง การมีดาวศุกร์ที่มาร่วมและเป็นคู่อสีติธาตุและดาวศุกร์ได้ราชาโชคดาวศุกร์มาจากคำว่าปัตตนินะครับเพราะฉะนั้นคู่ก็มีส่วนกับการส่งเสริมผลักดันให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนได้รับทุนอะไรต่างๆแบบนี้นะครับที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้เด่นชัดเลยนะครับการมีดาวอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยซึ่งดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานและได้ตำแหน่งมหาจักรก็มีโอกาสกับเรื่องของการได้รับงานได้รับความสนับสนุนในเรื่องของการงานอะไรแบบใหญ่ๆที่มันมีโอกาสกับการเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสกับการได้ร่วมงานกับคนมีเกียรติมีชื่อเสียงอะไรในช่วงนี้ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับส่วนเดี๋ยวพอวันที่สองดาวศุกร์ย้ายก็อาจจะไม่ได้เสริมกระตุ้นกับเรื่องของ โชคลาภของคุณได้มากนักแล้วนะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะมีช่วงปลายเดือนที่ดาวศุกร์ดาวคำว่าปัตตนิเนี่ยนะครับเขาก็จะมาอยู่ในช่องโชคลาภ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับลาภผลอะไรที่อาจจะนำพาหรือได้รับการส่งเสริมจากคู่ที่นำพามาให้ถึงแม้ว่าดาวศุกร์เวลามาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวเนี่ยเขาอ่อนกำลังนะครับเพราะดาวศุกร์จะมาอยู่ตรงนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งมันก็จะทำให้ดาวได้ตำแหน่งนิดเนี่ยมันก็จะมีรู้สึกอย่างที่บอกครับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่เองอาจจะไม่ได้ดังใจแหละแต่อย่างน้อยมันก็จะเป็นช่วงที่คู่เนี่ยก็ยังมีโอกาสกับการนำพาเรื่องของโชคลาภให้เกิดขึ้นกับคุณได้เพราะว่าดาวโชคลาภของคุณก็ยังอยู่ในจุดที่มันมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนอยู่เพียงแต่ว่าดาวศุกร์เวลาได้ตำแหน่งนิดมันก็อาจจะไม่ได้ได้อะไรที่มัน ยิ่งใหญ่อะไรมากนักนะครับส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคการที่ดาวโชคลาภของคุณอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะแล้วในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยนะครับถึงแม้ดาวเดินถอยหลังในช่วงนั้นนะแต่ดาวศุกร์ที่มันมากระตุ้นและมันส่งเสริมในมุมที่ดีเพราะฉะนั้นบางทีการที่คุณไปเสี่ยงโชคอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญหรืออะไรที่ได้จากครูบาอาจารย์โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของการเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามก็มีโอกาสเพิ่มกับเรื่องของการมีโชคลาภของคุณได้เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงปลายเดือนนะครับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดไปนะครับแล้วก็ข้ามไปจนถึงเดือนกันยานะครับซึ่งดาวศุกร์ก็จะมาโคจรอยู่ในช่องโชคลาภของคุณและณตอนนั้นดาวโชคลาภของคุณก็ไม่ได้เดินถอยหลังแล้วนะครับก็ยังเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่มีโอกาสที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่เนี่ยนะครับจะนำพาเรื่องซึ่งโชคลาภให้กับคุณถึงแม้ว่าในช่วงที่ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสกับการมีโชคอะไรใหญ่มากนักแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวกับคู่อ่าหรือการเสี่ยงกับเรื่องของเพศตรงข้าม นะครับหรือถ้าคนโสดก็เสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้บ้างเล็กๆน้อยๆเหมือนกัน และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ